สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมบัลลังก์ทางช่องเกษตรสั่งได้ หลายๆท่านนะครับคอมเมนต์มาสอบถามเกี่ยวกับ จั่นของอินทผลัมหรือว่าเกสรอินทผลัม เราจะรู้ได้ยังไงว่า เกสร หรือว่าจั่นอินทผลัมเนี่ยนะครับพร้อมที่จะผสมเกสร นะครับ และเราจะรู้ได้ยังไงว่า จั่นไหน ที่ เลยกำหนดในการผสมเกสร เดี๋ยววันนี้ เราจะมาเฉลยกันครับ มาดู ที่ต้นนี้เลยครับ ต้นนี้เป็นอินทผลัม เนื้อเยื่อนะครับบาฮีเหลือง มันจะมี จั่นที่ ออกทีหลังนะครับแล้วก็ จั่นแตกก่อนนะครับ ดูจากข้างบนก็จะเห็นนะครับว่าจะมี จั่นข้างล่างนี่นะครับ เป็นขาวๆนี่ก็คือ จั่นที่ออกทีหลังแต่ว่า เปลือกหุ้มจั่นแตกนะครับ ข้างบนก็จะมีจั่น ที่ออกก่อน นะครับที่สมบูรณ์แต่ว่าเปลือกหุ้มจั่นยังไม่แตก เดี๋ยวผมจะพาปีนขึ้นไปดูข้างบนนะ เพราะว่าต้นนี้สูงนะครับ หลายปีแล้วนะครับ ไปครับ ปีนขึ้นไปดูกัน จะได้เห็นชัดๆไปเลยนะครับ สำหรับท่านที่ยังมีข้อสงสัย เกี่ยวกับ จั่นของอินทผลัม นะครับ โอเคนี่ครับ มีอยู่สองจั่นเลยออกมาแล้วก็เปลือกหุ้มจั่นแตกเลยนะครับ นี่อันนี้ออกนานแล้วครับแต่ว่า เปลือกหุ้มจั่นยังไม่แตกนะครับ ส่วนที่เห็นนี่ก็คือ พอเราเห็นจั่นก็เปลือกหุ้มจั่นแตกเลยนะครับ สาเหตุหลักๆจากประสบการณ์ก็คือ พอจั่นออกมานะครับ แล้วเปลือกหุ้มจั่นเนี่ยจะดันกับอันนี้ครับ ดันกับใยพวกนี้เพราะใยพวกนี้จะแข็ง แล้วจะทำให้ ตัวเปลือกหุ้มจั่นเนี่ยฉีกนะครับก็เลยทำให้เปลือกหุ้มจั่นแตกนะครับนี่คือสาเหตุที่ ที่พบเจอบ่อยนะครับเหมือนกับอันนี้เหมือนกัน ครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องไป ซีเรียสอะไรนะครับไม่ต้องไป คลุมหรือไม่ต้องไปมัดเอาไว้ ก็ปล่อยไว้อย่างนี้แล้วครับยังไม่ต้องผสมหรอกปล่อยเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า เราดูจาก อ่าหนึ่งนะครับจั่นพวกนี้ ออกทีหลังนะครับถ้าเราเป็น ชาวสวนเจ้าของสวนเองเราก็ตรวจสอบทุกวันอยู่แล้วว่า จั่นไหนออกก่อนหลังเราจะรู้อยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นตรงนี้ จันทร์พวกนี้ผมจะดูทุกวัน นะครับระยะนี้ต้องตรวจดู พอ พอเห็นจันทร์ปุ๊บแล้วก็เห็นจันทร์แตกด้วยเนี่ย เราก็ปล่อยเอาไว้ก่อนไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ สังเกตดูจันทร์ที่ออกก่อนก็ยังไม่ไม่บานนะครับเปลือกหุ้มจันทร์ยังไม่แตกและยังไม่ได้ผสมนะครับ อันนี้เราก็ปล่อยเอาไว้นะครับไม่เป็นไร นี่ครับ ดูด้านนี้ นี่ครับ เห็นไหมครับฉีกเลย ฉีกแล้วผมตัดไอ้นี้ออกแล้วตัดใยนี้ออกแล้วนะครับ เพราะว่า ตัวเส้นใยเนี่ยมันจะเหนียวมากนะครับ เนี่ย ทำให้เปลือกหุ้มจันทร์ฉีก ผมได้ตัดออกแล้วนะครับ ก็ปล่อยเอาไว้ไม่เป็นไรไม่รัดก็ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เกสรยังอ่อนอยู่นะครับ นี่แหละข้อสังเกตง่ายๆก็คือสังเกตว่าจันไหน ออกก่อนออกหลังนะครับ ถ้าจันออกหลัง แล้วเปลือกหุ้มจันแตกแสดงว่าแตกก่อนกำหนด เราไม่ผสมก็ได้ไม่เป็นไรปล่อยไว้ก่อนได้นะครับ ง่ายๆ พามาดูอีกต้นหนึ่งครับต้นนี้ก็เป็นเนื้อเยื่อบาฮีเหมือนกันบาฮีเหลืองนะครับ พาไปดูจันที่ผสมเสร็จแล้วนะครับแล้วก็จันที่ผสมเมื่อเช้านะครับ นี่คือ จันที่ผสม เมื่อเช้านะครับ นี่ จันที่สมบูรณ์ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับสีจะเข้มนะครับ สีจะเข้ม นี่คือจันที่ออก ตามปกตินะครับจันที่สมบูรณ์ สีของจันจะออกเขียวอมเขียวนะครับ ก็มาขาวไปปลายนะครับ สีขาวอ่อนไปปลายแล้วก็ตัดออกนะครับ นี่คือ จันที่ออกแบบสมบูรณ์นะครับจะเป็นแบบนี้ แล้วก็เกสรที่ ผสมไปแล้วนะครับอันนี้ผสมที่ยี่สิบเจ็ด สังเกตตรง ตรงปลายของ ของเอ่อ เม็ด เกสรเนี่ยครับตรงเกสรตัวตัวเมียเนี่ยนะครับ มันจะเป็นสีดำๆนะครับเป็นจุดดำๆเพราะว่าตัวรับละอองเกสรเนี่ยมันแห้งนะครับ อันนี้ก็คือ ก็จะเลยระยะผสมไปแล้วเพราะว่าตัวปลายตัวรับละอองเกสรเนี่ยมันแห้งแล้วนะครับเป็นสีดำๆนะครับ สีดำๆตรงปลายเนี่ย อาจจะมองไม่เห็นชัดเจนนะครับ เพราะมันเล็กมากทางไงก็ลองสังเกตดูที่สวนได้เลยนะครับ นี่คือ อินทผลัม ที่ผสมเกสรไปแล้วนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดจันทร์นี้นะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะครับผสมไปวันนี้วันที่สาม อันนี้ผสมเมื่อเช้านะ ส่วนเมื่อเช้านี่ลักษณะของจันทร์ที่สมบูรณ์นะครับ ก็อาศัยการสังเกตนะครับ เราจะเห็นความแตกต่าง กลับมาที่ต้นนี้นะครับ ถามว่า ลักษณะของจันทร์ที่แตกก่อนกำหนดเนี่ยจะผสมได้ไหม ผสมได้นะครับแต่ว่ามันทำยากนะครับ ถ้าแบบนี้มันก็จะ จันทร์มันจะอยู่ข้างใน เกสรจะอยู่ข้างในเนี่ยมันก็จะผสมยาก นั้นเราก็ต้องรอให้ ตัวจั่นแทงขึ้นมา ให้มันพ้นตรง กาบใบสักหน่อย การทำงานก็จะง่าย แต่ถ้าเป็นลักษณะเนี้ยนะครับ ผสม ยังไม่ติดเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวรับละอองเกสรยังไม่บานนะครับ ยังไม่บาน ถ้าตัวรับเกละอองเกสรตรงตรงปลายเนี่ยบาน นะครับเราก็ผสมได้ คือเราไม่ต้องรอให้จันทร์ที่ออกก่อน แล้วก็ผสมก่อน ก็ได้ เพียงแต่รอให้ไอ้ตัว จันทร์ตัวเนี้ยนะครับโผล่ขึ้นมายาวสักหน่อย แล้วเราค่อยผสมนะครับ นี้เราก็ปล่อยเอาไว้ หรือถ้าใครจะจะหาเชือกมารัดก็ก็ทำได้แต่ผมเนี่ยในส่วนผมเนี่ยจะไม่ไม่ได้รัด ผมก็ลองมาหลายวิธีแล้วครับทั้งรัดทั้งไม่รัด มันก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกัน อยู่ที่ ตรง ตัวรับละอองเกสรนี่แหละครับเป็นเป็นเกณฑ์เลย ถ้าตัวรับละอองเกสรบานเกสรจะ แข็งกว่านี้หน่อยเนี่ยนะครับ เราก็สามารถผสมได้เลย ติดเหมือนกันนะครับ จากประสบการณ์ที่ ที่ทำมานะครับก็คือ เราไม่ต้องรอจน จันทร์ ข้างบนที่ออกก่อนบานแล้วค่อยผสมก็ได้ นะครับ ขอให้ตัวนี้มันยาวขึ้นมาหน่อยเราทำงานง่ายขึ้นเนี่ยเราก็ผสมได้เลยนะครับ ดูจากลักษณะของสีนี่นะครับสีของเกสรสีของจันทร์นี่แหละ นี่มันอ่อนเกินไปนะครับมันจะผสมยังไม่ติดนะครับตอนนี้ อันนี้ผมก็เพิ่งเห็นจันทร์พอเห็นจันทร์ก็เห็น เกสรบานเลยนะครับ จันทร์เนี้ยเพิ่งโผล่ขึ้นมาประมาณสองวันนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อวานผมไม่อยู่ ผม ไปธุระแต่เช้า วันก่อนผมดูอยู่แต่พอวันนี้มาดู เจอตอนเช้าเนี่ยเห็น ตัวนี้บานแล้วนะครับ จันทร์อ่อนอยู่ ตัวรับรองเกสรยังไม่บานอันนี้เราปล่อยไว้ก่อนได้นะครับ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูร้อนนะครับ อาจจะมีฝนหลงฤดูมา ถ้าหากว่า ผสมเกสรช่วงนี้ก็ใช้ ถุง ครอบจั่นที่เราผสมเกสรเอาไว้ก็ดีกันฝนนะครับเผื่อฝนมากลางคืน สักวันสองวันเราก็เอาออกได้นะครับ เพื่อที่จะ ป้องกันฝนมาชะล้างเกสรที่เราผสมนะครับ ก็สำหรับ เกสรอินทผลัมนะครับ สังเกตจาก ตัวรับละอองเกสรนี่แหละครับเป็นเกณฑ์ ว่าจะสามารถผสมเกสรได้หรือเปล่านะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้แหละครับคลิปหน้าจะมีสาระ เกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืม กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเข้ามาครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ